และใช่แล้วครับ X-suit จะมาในวันที่ สี่ นี้เขาก็ประกาศในเกมไปที่เรียบร้อยนะ คือมันถามว่าเท่ไหมเท่นะ เท่มาก เท่แบบเท่เลย อลังกว่าชุดก่อนๆแหละผมว่ามันดูดุดีไม่ใช่อะไรหรอก แต่ใช่อีก สอง ชุดก็จะกลับมานะไอตัวชุด Iridescent กับตัว Pharaoh นะครับ ทั้ง สอง ชุดเลย อันนี้คือแต่ละเลเวลของเขานะ จริงๆมันก็มีให้ดูในเกมแต่แต่เผื่อใครที่ยังไม่เห็นนะครับ เลเวลสาม Advanced Form ก็คือมีมี detail มากขึ้นนะ Broadcast หรือ Kill Feed นะครับ อันนี้ก็จะทับตัวปืนนะนะ เท่เท่เท่ cool ๆเลย Emote นะครับ เมื่อเข้าห้องแม่งก็อลังจัดเลย คือมันเท่อะเป็น emote ที่เท่มากนะผมว่า แบบ cool มาก เป็นหนึ่งในชุดที่มี emote ที่ cool มากมากแบบมาก ๆ เลย Eclipse หรือเขาเรียกว่าสุริยุปราคาเหรอ เรียกถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ <laughs> ภาษาไทยผมยิ่งโง่ๆอยู่ด้วย Exclusive Emote Emote แบบพิเศษ เท่มาก แล้วก็ Final Form นะครับระดับสุดท้ายของตัวชุด detail จ๋าเท่มาก ผมให้เป็นหนึ่งในชุดที่เท่สุดๆไปเลยนะ คือตอนที่มันมี leak ออกมาหรือที่มีการหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะที่เป็นรูปเท่านั้นอ่ะ คือผมไม่ได้คิดว่ามันจะเท่ขนาดนี้นะ อันนี้คือคือดีเลย Tag นะครับ เมื่อโดดเครื่องและ Broadcast Radiant Form หรือ Level เจ็ด ตอนขึ้นเครื่องและโดดนะครับ คือมันไม่ได้เท่ขนาดนั้นนะ เอาตรงๆก็ดูกิ๊กก๊อกไปนิดนึงอ่ะมันมันมันควรดูเท่กว่านี้ <laughs> เสียดายเวลเจ็ดนิดหน่อย แต่โดยรวมคือมันเท่อะโดยเฉพาะเนี่ย เรียกณเกาะเกิดหรือที่เชียร์ปากได้นะ แต่มาดูที่ส่วนอื่นดีกว่านะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวปืนที่มากับตัวชุด อันนี้เป็น emote ของเขานะเท่มาก ตัวปืน Void Soul Eater เป็นปืนเลเวลเจ็ดนะ ยู เอ็ม พี นะครับ นั่นเลเวลหนึ่งก็ดูดีนะ เลเวลสองตัวควันแม่งเท่มาก และที่เท่กว่าคืออะไรระเบิด Explosion Effect แม่งเท่จัดเลเวลสาม อ่าก็ดูเท่อะคือมันดูเหมือนเวลตันแล้วอะแค่เลเวลสามนะเลเวลสี่ Kill Feed ก็เท่มากสำหรับ ยู เอ็ม พี และ ยู เอ็ม พี เป็นปืนที่แบบคนนิยมใช้อยู่แล้วอะผมก็ยังใช้อยู่เลย Hit Effect เท่มาก เป็นเหมือนแบบ Black Hole แบบมินินะครับ ผมให้เป็นหนึ่งใน ยู เอ็ม พี ที่เท่สุดๆไปเลย จริงๆ เรียกว่าเป็น skin ปืนที่เป็นหนึ่งในอันที่เท่ที่สุดก็ได้อะเนี่ยดูดิ มันเหมือนแบบอนูบิสผสมแบบกันดั้มอะ Holy shit ดูดีจัด แต่ดูไม่เป็นอนูบิสดูเหมือนฟีนิกซ์หรือเทพราหรืออะไรอย่างนั้นมากกว่านะ เนี่ยดูดูตอนแต่งเต็มเลยฮะ คือแบบดูไม่ใช่ปืนแล้วอะ คือแบบเวอร์วังอลังการจัด Emote นะครับ ก็เท่มาก เป็นหนึ่งใน emote ที่เท่มากๆเหมือนกัน โอ้โห ปืนนี้คือต้องอัพแล้วอ่ะ จริงๆ ต้องอัพแล้วอ่ะ เสียดายที่ไม่ใช่เลเวลแปด แต่ก็คือต้องอัพแล้วอ่ะ ถ้าได้มา และตัวกล่องศพนะครับ ก็ไม่ได้ดูแย่เลย ก็ดูโอเค ใช้ได้ ก็เท่อยู่ และตัวเคาน์เตอร์นะครับ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
สำหรับสาวก Attack on Titan นะครับ มีการหลุดออกมาคร่าวๆนะว่าจะเข้าเกมไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟ global หรือเปล่า ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากชอบมากนะครับ Attack on Titan เป็นหนึ่งในเมะขึ้นหิ้งของผมเลย ถึงแม้โค้ดคีอาร์จะเป็นเมะขึ้นหิ้งแต่ก็ยังไม่ได้มาก็เถอะ เข้าแค่เซิร์ฟญี่ปุ่นเศร้ามาก แต่ใดๆก็เถอะ มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟ global นะครับ เหมือน Dragon Ball อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะเป็นเมะที่ดังมากๆอีกเมะหนึ่งเลย ชอบมาก ถ้าสัตว์เลี้ยงเป็นตัว Colossal นะฮะ บอกเลยว่าน่าโดนจัดๆอันนี้แค่ที่หลุดออกมาเท่านั้นนะ ชุดทอง The Fool ใช่ครับ ที่ผมเคยได้ spoil ไปนั่นแหละ อันนี้ก็คร่าวๆนะ ของเจ้าตัวชุดและตัวปืนของเขา ถามว่าชุดทองนี้เท่ไหม Malus Majesty Set ก็เท่อยู่เท่อยู่ ใช้ได้ ก็ดูเป็น The Fool ดีอะนะ ส่วนตัวเครื่องร่อนของเขาก็ยังเท่อยู่นะครับ เท่มากเท่มาก ผมให้เท่กว่าฟาโรห์เลเวลเจ็ดอะเออ ไม่ใช่ฟาโรห์ดิ ตัวอนูบิสที่เป็นชุดอัปเกรดอันใหม่อะเท่กว่า อันนี้เท่กว่า อันนี้ผมให้ดีกว่าเยอะเลย ตัวกระเป๋าของเขานะครับ ก็เป็นหน้าของเจ้าตัว The Fool และเป็นกระจก จริงๆ อย่างนี้ดีนะ งูง่ายมากเลยนะ แบบมันเรียบดี มันไม่แบบเป็นนูนๆนะนะ ดีนะ ดีนะ ท่าเต้นของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ เท่มาก ชอบมาก emote แม่งอลังดี ไม่ใช่อะไรหรอก ปืนที่มีการหลุดออกมานะเลเวลตัน เอ็ม สองสี่เก้า นะ ก็เอาก็เป็นปืนปั่นๆแหละ แค่ เอ็ม สี่ ดีกว่า <laughs> แล้วมีปืนที่ดีกว่าเยอะเลย <laughs> กล่องศพของเขาสวยมาก สวยแบบสวยเลย ส่วนอื่นๆยังไม่มีอะไรออกมามากนะครับ นอกจากเจ้าตัว kill feed ที่ค่อนข้างอลังนะ และเป็นปืนเลเวลเจ็ดนะครับ และของอื่นที่จะมาพร้อมกับกล่องนี้นะ จริงๆสวยมากนะสำหรับตัวระเบิดและ Molotov สวยแบบสวยเลย ชอบมาก ดูดีนะ ดูดี แค่ผมเลิกเติมเกมแล้วครับ <laughs>